ใหญ่มากเลยอะ ทำไมหนูอยากได้เหรอ
ร้านทำ
<laughs> อยากได้ใช่ไหม
โอเคไปก่อน
น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิ คนมาดูกันเต็มเลย พันธุ์อะไรบ้างก็เรียกไม่ถูกนะคะ มันน่ารักนะคะเนี่ย มันตัวใหญ่ก็จริงแต่มันน่ารัก <laughs> น่ารักมากเลย นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูนะคะ ขนฟูเลยอ่ะ ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ขนฟู มัดจุกด้วย น่ารักมาก ไม่อยากถ่ายใกล้ๆ มาทางนี้หน่อย ขอถ่ายใกล้ๆหน่อย ชื่ออะไรอ่ะ <laughs> ตากพัดลมเลย เขาร้อน ยืนตากพัดลมเลย ขนเขาฟูแล้วก็ยืนตากพัดลมค่ะ <laughs> ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะ เขาร้อนก็ยังเดินมา ผึ่งพัดลมตรงข้างหน้าเลย ขนเขาฟูเยอะเลยอ่ะ ไอตัวนั้นพันธุ์อะไรก็ไม่ ไม่รู้ นอนอยู่ข้าง คนควบคุม อ่าลุกกันใหญ่เลย เห็นเจ้าของลุกกันใหญ่เลยค่ะ <laughs> นั่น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 ตามแล้ว ตามเจ้าของแล้ว สุนัขท่องอวกาศตัวแรก อ๋อ เดินทางไปกับดาวเทียม สปุตนิกสองค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ เขาเป็นน้องสุนัข ท่องอวกาศตัวแรก เดินทางไปกับดาวเทียมสปุตนิกสอง ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ไปโดยไม่มีทางกลับ ไลก้าได้เสียชีวิตหลังจากเดินทางไปไม่กี่ชั่วโมง
ไอ้ไม้กระดกเนี่ย
อันเนื่องมาจากความร้อนของดาวเทียมค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้องหมาตัวที่ไปกับดาวเทียมสปุตนิกนะคะ ชื่อไลก้าค่ะ ชื่อไลก้าค่ะ
ได้โมเยลไปแล้ว
สาม สามพฤศจิกายน หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าเจ็ด ชื่อไลก้าตัวนี้ค่ะ ชื่อไลก้า ขึ้นไปไปดาวเทียม
ที่เราเอา chopper เรามาโชว์นะ ทุกคนไม่อายจะต้องเก็บ ไอ้พวกนี้ไม่กล้าเข้าใกล้นะ
น่ารักมากเลยค่ะ ถ่ายได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองซูมดูนะคะ
เปอร์ไกโก้เราก็
เดี๋ยวจะลองซูมดูนะคะ
ไกโก้เขาไม่ ชอปเปอร์เน่า
อ่ะเดินมาทางนี้หน่อยขอถ่ายหน่อยจ้า อาจ้าเอ๋จ้าเอ๋ <laughs> เดินกลับไปแล้ว ดูเขาไม่ดุนะคะ ดูเขารักเด็กด้วยดูดิ น้องคนเมื่อกี้เนี้ยที่อยู่ข้างนอกทักเขา ถามเขาว่าเขาอยากได้น้องหมาใช่ไหมใช่เขาอยากได้น้องหมาแล้วเขาได้เข้าไปเล่นกับน้องหมาข้างในด้วยค่ะ <laughs> น้องหมากับเด็กตัวเท่ากันเลย อืม เมื่อกี้เขาอยากได้มากแล้วทีนี้คนดูแลเขาให้เข้าไปเล่นกับน้องหมาได้ด้วยค่ะ น้องหมาก็ใจดีไม่ดุเลย รู้ภาษามาก น้องหมากับไอ้น้องกับแม่เขาได้เข้าไปชมใกล้ๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ